นี่เหรอคะ
เพื่อนๆค่ะ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
หอยค่ะ อันนี้หอยเชอรี่สีทองนะคะ สวยมากๆเลย ขอชิมหน่อยนี่อันนี้หอยอะไรนะ
เออใช่จอดหลังร้านป้าได้
จอดหลังร้าน
จอดตรงนี้ได้เลยแทงเข้ามาได้เลย
อร่อยอร่อย เอาให้ชิมด้วยนะ อันนี้เชอรี่สีทอง อันนี้หอยอะไรคะ
อันนี้หอยนา
โลละ 300
หอยนา นี่เชอรี่สีทอง อันนี้หอยนานะคะ อันนู้นหอยหวานเนาะอันนู้นหอยหวาน อันนี้หอยนานะคะ หอยนา อันนี้เชอรี่สีทองนะคะ
ปลาร้าค่ะ แล้ว
เอาครึ่งโลค่ะ
ปลาร้าเราปลาร้า
เอาหอยนากับเชอรี่สีทองค่ะ หอยหวานไม่เอาดีกว่าเพราะว่า เปลือกมันหนา
นะคะตำไทย
อันนี้เชอโทษนะคะ อันนี้เป็นเชอรี่ไม่ใช่หอยหวานหอยหวาน เอาหอยนากับเชอรี่สีทองรวมกันครึ่งโลนะคะ
ลาวค่ะ
แซ่บมากน้ำจิ้มแซ่บมาก เอานี่เยอะหน่อยก็ได้ เอาเชอรี่เยอะหน่อยก็ได้
ปลาร้าหมดเลย เดี๋ยวที่จะเรียกทีนึงนะจะจำไม่ได้โอเคไหม ค่ะ
อันนั้นครึ่งโลเนาะ
ทำอะไรคะ
โอเค ครึ่งโลนะคะเพื่อน
ตำปูปลาร้าค่ะ
อุ้ย อ่ะ ครึ่งโลนะคะ
รวมได้รวมได้รวมได้ เอารวมกันครับ เอา100 บาทได้ปะ ได้
ป้าซื้อครึ่งโลนะคะ150นะคะ น่ากินมากน่ากินมากทอน50 บาทด้วยค่ะ ให้แบงค์ร้อยไป2ใบ จ้ะแป๊บนึงนะ
นี่ตังทอน50 บาทค่ะ ของใครคะ
ค่ะ นี่นะคะ ร้านนี้ก็อยู่ตรงชะอมนะคะ ตรงชะอมนี่เลยนะคะ เจ๊ใหม่หอยโข่งนานะคะเพื่อน <laughs> แวะข้างทางก็ถ่ายไปเรื่อยนะคะ เจ๊ใหม่หอยโข่งนาสาขา1นะคะ หอยหวาน หอยโข่งนา อันนั้นหอยเชอรี่สีทองนะคะ โอเคนะคะเพื่อน วันนี้พามาดูหอยค่ะ
มะม่วงหนึ่งที่
มะม่วงตำลาว
มา